สวิงสวิง
ใหญ่เลยเหรอ โอ้ย อยู่ไหม อยู่ไหม ฮะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoshi Fishing ครับผมก็วันนี้พา มาตกปลาคลองท่าสารครับผมแถวบางเลนครับผม วันนี้มากับน้าเพลินครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
กับน้าแบ็ค
ครับ
วันนี้มาลงหน้าดินครับผม มาตามลุ้นตามเชียร์กันครับผมว่าจะมีแต้มให้รับชมหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวไปตกปลากันเลยครับ เมื่อกี้ก็น้าเพลินวัดไปแล้วครับหลุดไปแล้วฮะน่าจะ มีไซส์ครับปลาใหญ่ <laughs> ปลาหลุดมักจะใหญ่เสมอ ปลาหลุดมักจะใหญ่เสมอนี่ วันนี้ลงแค่3คันครับเอามาแค่นี้ ขอนั่งร่มด้วยคนนะ
ได้ได้ได้
<laughs> เฮ้ยมีคันเล็กอีกคันนึงนี่หว่า จัดไปสิครับรออะไร อันเบสก็ไม่ได้เอามานะ
อะไร โอ้เสือเดือนนะ ไอ้
เก็บ
กระโดด
สะโดพี่ว่าไม่อยู่หรอก หมายถึงสายแล้วนะไม่อยู่หรอก ระวังโดนสายไฟนะ เอาแล้วนี่เอาแล้วคันนี้
พอแล้วเหรอ
ขยับล่มมาหน่อยไหม
ลม พัดพุ่นหรือเปล่า
ไม่ ลงเรื่อยๆปลามันยังไม่คุ้นเหยื่อนี่
หอมมาเก็บ
หอมอยู่นะ กี่โมง3 โมงแล้วเหรอ ฮะ
9:25 9 โมง 3 โมง
3 โมงแล้วเหรอ
25
ไวจ้ะ มาถึงหมายก็8:30นะ
โอ้โหประมาณนั้น
เนี่ยเวลามักจะผ่านไปไวเสมอเวลาตกปลา
หลอนเลยนะเนี่ย คันกระดิกนี่หลอนเลยนะ
กระดิ่งไม่ดังก็ยัง กระดิ่งดังอย่างเดียว เรียบร้อย เขาผลักเลยไหม
เข้าผักแล้วครับ
ขยับร่มมาอีกไหม
ไม่แล้ว
ขวางไหม
ไม่แล้ว
ขวางตอนวัดเนี่ยเหรอ
อืม แล้วปิดหน้าลอกสู้แล้วเนี่ย
ลงต่ำๆก็ได้ จะได้ในแนวเดียวกัน วัดเต็มที่เลย
กินข้างผักตบนู่นเหรอ
อืม
ชนสายหรือเปล่า
ไม่อะ ก็เงียบเลยนะ โอ้ย อยู่ไหมอยู่ไหม ฮะ
ไม่อยู่
โอ้ อะไรเหรอ
เอ้ย โอ้โห
คนเจ้าว่า โดนอะไรทำไมไม่อยู่
โอ้โหคัน
การโกงขนาดนั้น
โอ้โห
ไม่อยู่ได้ไง
คันแทบพุ่ง
เฮ้ยเปลี่ยน
ตายเฮ้อ
เบอร์8ดิเบอร์9ดีกว่ามั้ง ฮะ ได้ฮอตได้ช็อตอยู่ เดี๋ยวโอ้ คิดว่าอะไรวะ เอาไหมเอาไหม กดจำเบ้าเลย
โอ้โหคันพุ่งเลยนะ
ทำไมไม่อยู่วะ
อย่างว่าของเล็กเม็ดโฟมไม่หลุดสักเม็ดอ่ะ จริงๆถ้ากระชากอย่างนี้เม็ดโฟมน่าจะหลุดแล้ว
มันหลุดแล้วมันต้องติดแล้วแหละขนาดเนี้ย พี่จะได้วิ่งไปซื้อตัวเบ็ดไหมเนี่ย
โอ้ไม่เบ็ดผมมี
ผูกใหม่ไหม มันเสีย
ตะกร้อก็มี
นะ
ต้องผูกใหม่
มันจะ
ใส่สาย PE
เอาสายพีในกระเป๋าพี่มีอยู่ ผูกใหม่เลยไม่งั้นไม่ไหวหรอกโอ้โห กินสองรอบแล้วเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยหลุดทุกตัวไงตาย ไม่ใช่อะ เบอร์9มีไหมเบ็ด กินสองคันแล้วนะสายคันนี้กับคันนี้ใช่ไหม เอาเมื่อกี้เอาโฟมออกยัง <laughs> ได้อยู่
ใส่นอนอยู่เนี่ย
ได้ช็อตอยู่
ได้ช็อตอยู่ <laughs> ไม่รู้จะคว้าอะไรก่อนเลยคว้าคนหรือคว้า ตีไม่ถึงก็ไม่กินจริงอะ
เม็ดขึ้นหน้า
ฮะ
เม็ดขึ้นเออมันแต่ปลาเล็ก ไม่ตี
แป๊บเดียวจะ10 โมงแล้วแป๊บเดียวไวมากเลย เวลาตกปลามันจะผ่านไปไวเสมอ
ลองดูใกล้บ้างไกลบ้าง
มันต้องอยู่แล้วนะ
ผมก็ว่าอยู่แล้วนะเมื่อกี้แต่สับมันไม่ตึงมือไง
เหมือนตัวแรกตึงเลย
ตัวแรกตึงแล้ววิ่งเลยวิ่งออกซ้ายเลย จอดรถขวางทางเขาเลย
อะไรครับลุง
มีครับน้ำมี น้ำกุ้ยช่าย กินน้ำยาเขียวหวานไก่
น้ำอะไร มีน้ำอะไรบ้างครับ
น้ำมะนาวครับ
เฟิร์นไปดูเดี๋ยววิจัยให้
แล้วก็มีน้ำจีนน้ำยาเขียวหวานไก่
น้ำมะนาวน้ำมีน้ำอะไรอีกครับ
นี่ อย่างเดียวครับแล้วก็ขนมกุ้ยช่าย นี่ขนมกุ้ยช่าย โอ้20 ไข่นกกระทา
มีไข่นี่เลย ไข่ทั้งสามถุง อันนี้น้ำมะพร้าวใช่ไหมเนี่ย
น้ำมะนาวครับน้ำมะนาวกินแล้วชุ่มคอดี
มะนาว อืม
น้ำมะนาวหวานนี่ไหมลุง
ไหมลองดูสิฮะก็จะดูว่ามีจริง
โอ้
ลุงก็บอกลุงตรงไม่โกง
ขวดเท่าไหร่ครับลุง
คนละ10 บาทครับ
4 ขวด
อันนี้3 ถุงนะฮะ
ไปแล้วเหรอ มันไม่วืบไปเลยนะเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่กินเหรอครับ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาครับ
ไม่กินน้ำยา มีช้อนมีถ้วย ได้เขียวหวานก็ได้อร่อย กะทิ
เท่าไหร่ครับเสร็จ
เสร็จเสียหายอันนี้60 100พอดีครับ
ใส่กระสอบให้ผมหน่อย
ได้ครับ นี่กินแล้วชุ่มคอดี
จริงนะลุง
จริงอ่ะไม่โกหก ลุงให้ชิมก่อนซื้อดีกว่ามึง
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวจะบอกว่าลุงแหกตา
โอ้โห
ลุงมันชอบตรงๆ แหกตาไม่ได้ลองกินเลย ให้ชิมแล้วกินดูดีก็เอาไม่ดีก็ไม่ต้องเอามันกลับ
อืม อร่อยเลย
<laughs> เอาจริง
จ่ายตังค์ดีกว่าเอา
ๆอร่อยนะ
ไม่เอา ปกติเขาไปตกตรงไหนบ้างเนี่ยลุง
ฮะ
แถวเนี้ยผม ไม่เคยมาเลย
อันนี้เราต้องไป
ข้างในอีกเหรอ
ข้างในลึก
โอ้
ๆมีลึกๆอ่ะ แต่ทีนี้มันปลายๆที่มันมา
โอ้
เราอยู่ระหว่างกึ่งกลางก็
ไปนู่นเลยนะ
กระดิ่งมา
อ๋อนั่นแหละผมว่า
พอไปนั่นก็ลงนู่นเลยไอ้เขื่อน
เขื่อน
ที่เขาน้ำไหลลง
อ๋อ
อันนี้เราอยู่กึ่งกลาง อะไรนะ เอ้า
อร่อยอร่อย ถือเลย
แน่ๆเห็นไหม ลุงบอกแล้วไม่ผิดหวังเนี่ยกินน่ะ
<laughs> ซื้อ
มันชุ่มคอ
อะไร
กินแล้วเดี๋ยวเสียงใสอีก
ฮะ
บอกเขากินเลย
เหรอเอาลองเปลี่ยนดู เดี๋ยวพี่นั่งเฝ้าหน้าดิน
ไปก่อนนะครับ
ครับผม
ครับผม
ขอให้ได้เต็มรถ
โอ
เอาข้องลงข้างล่างแล้วปลาไว้บนรถ
<laughs> ครับลุง
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ อยากกินไม่บอก
ย้ายหมายด่วน
ไม่รู้เวลาเขาเพิ่งตีไป
เขาบอกให้ ไปข้างในใช่ไหม
ข้างใน
พี่ว่าหมายน่าจะไม่ว่าง
อ๋อลองดู เลาะ
ย้ายทันไหม
หัน
ไม่ทันแล้วพื้นติดแล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่ไหม
อยู่ สวิง
ใหญ่เลยเหรอ
ใหญ่ สวิง
เอาแล้วครับน้ำปืน
บอกว่าคันโกงครับ
อะไรอะเนี่ย เฮ้ยสวิงทำไมเป็นไง
มาดู อ๋อไม่ใช่
โก ไซโล โกใหญ่จริงป่ะ
โอ้ ยเมื่อกี้กับไซนี้นะครับ
เอาโชว์หน่อย โชว์หน่อย
โอ้โห
เอา เอาไปใกล้ได้ลาบแล้ว
บันโลครับ
อยู่แล้วอยู่แล้ว อ้าวมือปืนอยู่ข้างบน
โอ้โหหลังจากที่ หลุดไป2ไม้ครับ
อ่ะ
นี่ครับ หลังจากที่หลุดไป2ไม้แล้วเรา
ขึ้นอีก
ได้ทำการเปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนขอเบ็ดให้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับจากเมื่อก่อนเคยใช้ไอ้เบอร์5นะครับเปลี่ยนเป็นเบอร์8ครับถึงได้ตัว หลุดไป2ไม้ครับน่าจะไซส์นี้เหมือนกันครับโอเคครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปลุยกันต่อครับ
โอเคแล้วเจอแล้วครับปลา คลองท่าสาร เปลี่ยนขอขึ้น เรียบร้อยเลย กินแรงมาก
ย้ายไหม
ไม่ย้ายแล้ว เอาแล้วเหรอ
หมดแล้วไปที่อื่น เก็บไว้นะ
เก็บเลย ย้ายหมายก่อนครับ ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วครับตอนนี้เวลา 10 โมง ย้ายหมายก่อนครับเดี๋ยวไปหาหมายใหม่ครับผมเดี๋ยวเจอกันหมายหน้าครับ